กับสบายดีเลยสวัสดีเลยพรมพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ที่ดินของลุงน้อยเนาะดินใหม่ลุงน้อยพ่อรมน้อยสบายดีเด้อป้าโอ้เป็นยังไงป้าฮะยังเพียอยู่วะเลย,ยป้าเพิ่อนก็นยังอ่อนเพียเนาะอ,อันลุงน้อยอเ,เห็ดตูบจะเส็ดมือใดพังลงมือมือเล่นะได้ใหม่โอกาส อ๋อสัปวันคือสั่งเอาเนาะก็่คือน้องพมีมันโทรชวนสละไปตัดไมแเลยแต่ว่าสละบอกว่างม่นไม่ไม่บอกว่างกันยังหรอกแม่กับสิเมื่อบ้านลูกกับบุคลยเอ็สบายบันไดก็เลยมันยุ่งมันยากอีกัเห็นบอกมาสวยเลยนี่แกเพื่อที่ได้ออกแต่ละเฮ่อนแต่ละมือเนาะว่าแป้งจักสติงเพราะว่ามือน้นอันทางไงลูปนั่งพนับไปตัดเลยลิ้นแห้งคนพู่แ้วก็กุมตัดแท้ต่ะกัมันก็เลยหนกนะ มันนีก <P an> ็เลยกุ้มแป้งติดได้บาทหนึ่งคิ้วกุ้มเลยวะย่านเขาข้าย่านมันระเบิดเขาก็เลยปลาเลยปลาตั้งไว้น่ะก่อนแต่จะไปแป้งใหม่แกทำ่ามีเนี่ยในการทีปุกตุบป๊งเนี้ยกะโทรบอกเด้อให้พามีเนี่ยโทรเพราะว่าเบอร์โทรเขาเอาไปให้เลยพามีบ่มีเบอร์โทรเขาเลยมีแต่เฟซจังไดนการันซอยกันนี่แหละนะ มีแต่ถาเสามาอะไรจังว่ากันไหมยาสลากสีเขียวทามนำพม,มีกเทืยนหนึ่งดอกตอนนี้เพิ่งยังไม่ทันมาบ่สงสัยยังอยู่ในป่าอยา่งโ,โดยโดยเนาะป้ากับพี่อาซำเนาะกินข้าวกินน้ำหรือเปล่าป้าโดยกินข้าวกันยังโดยเดินเส้นยาสลากสีเขียวนี่อยากเป็นดินถมโอ้ก่อน ไปเบิ่งก่อนว่าพ่อสร้างคอนสิ์มือี้เด้สบายดีเด้อลุงน้อยมียังก็โทรหากันนีเขาโควิดพี่เขาัเขาจิลินอสบายดีเด้อด้ยสดีมียังคืออยู่พรมหนพรอมตาให้มือี้หลักอยู่หนม่การบันทอนโดยอะหันชามาทานี้เขากไก่โอ้ยแม่ก็ชันกันเนาะ ซื้อเห้าใหม่ีกวก็ไอ้สางตุ้นต้นเาบกย่งเยังนี่อาเลยคือมาถามสางเลยมีเงินซื้อกแฟินเรามีมอ่มีแหะถามซืออกบ่ตอบก็ได้เก้งศาเลยอันนั้นคือเนเราเห็นคิปหุบหผอมยังยังคือหุอนงานงานนี่งานหุบหอบใหญ่งานใหญ่งานใหญ่งาน อ้ย่างไปตะแซบแท้ทางนี่เมอคนไมนี่อือสอคนไม่หลับแมเบิ้งกอยากด้เนอกินมาต้อนร้อเดอไอยงนีกัเอามายังปีง่ายำั่วทางหนเนียแซ่บแ่บคนได้กินป้งไก่พัดโนอือู้ย่างไปซื้อชิโน่โอ้วตัวดังไก่ิ้งแนบ้าสาดกับหมูปุ้อีกไหสาดมาเฮ็ดสคนบาสาดมีอยู่คือวะ ม่กข่า,าปลามันจังแซบอือจังจะเบ่งเขาจังถือไว้มากในชั้นนี้เขาต้องค้า,าวไาวค้าม่าข้ามันจากเงียงนั่นอ่าสิบปอนด์นมันตายเลยเนาะสมบนนั์น,นี่เนาะคะ,ะตายแล้วอ่ยา,วยอยวาย่ <laughs> ตาต้องกินเจ้าได้เยอะนะกบไม่บ่มือนี่แม่

โดยเนาะพอมีเนองกะสลากกันมาเบิง่งอ้าวเหนื่ยอย,ยจังดิอยู่ดินซามอเลยตอนนี้กะทางพภาษาผมกะกินเขา่าโน่คักคักมากรบใหม่เนาะมานี่โดยนเนาะพอมีเนองพ่อเดี๋ยวทำทุกเรียงเลย ออเอเอเออทางพ่อสมมนกบให้่น่ะสบายดีสบายดีเมียนไหมโอ้ hết rồi đấy đi, hết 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 đấy đi Có hết Đôi nợ no, phải nợ hết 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 โมยเดีอ,ออกเมื่อกันในเบียกกันเน,งงนื้อบางในพอสางไอ้สางเหยเอาเลยเอาเลยโดยน่ะพ่อยมีหลองตะแลก,กว่าสีออกอันไปนะก็ลืมลืมว่ากับซามโมเมื่อกี้นี้สีถทามเลาเรื่องสมนองครัว อันสมุนอคว้าจะมีบ่มีเจ้าไปอดัดเจ้าไปเอามาอาดัดเอามาให้ข่อยได้บ่แล้วก็ใบหยกง่ายนะจะไปอัดจะไปสมุนอคว้ามาค่ะจะไปเอานพ่อบ้านอะไรพ่อบ้านไอพ่อบ้านหลังเจ้ามีตัวเจ้าอัดอ่ะเพิ่นจะใช้างานแล้วมีจะไปเอา,าอัดใหม่อยากเขาก้ามา จังไรก็ไปถามมึงได้สำหร,รับข้าเนอแล้วก็อัดมาใบหยกง่ายพราะผมได้ขอหย,ยอยู่นี่เขามาอยู่บ้านเพิ่นเมืมงองเพิ่นเขาต้องมีใบหยกง่ายครั้งนี้ได้มาขอบบอกเพิ่อนครั้งนี้ได้เกินยังขึ้นมาเพิ่นจะได้ับห้องเพิ่อนจะได้ทำผู้น้ำต้อนลูล่เด้เขาฮะออก,มออก,กเมื่อก่อนทาแม่ถ่ายอยู่เอาเอา ทำไม้ฮักทำไม้ฮักทำไม้ฮักอะเด้อกินข้าวอิ่มเลยปะเนี่ฮะเราจะไปกินน้ำอิ่มไว้แท้เานะโดยเนาะอิ่มเลยปะโอกกำลังจะมากินน้ำพวกดนะอิ่มขักเลยเนาะวันนี้โดยสลาเจ๊จบคลิปไปส่งเมก่อน ยังสมุนเปลี่ยนกันบ่เปลี่ยนกับเปลี่ยนหาท่านเปลี่ยนเลยไปส่งเมื่ไปใช้เมื่อบ้านบ้านใช้น้าหัวหลวงน้องพามมาเลยมาส่งค่ะใช้พีส่งอยู่คิวโอเป็นเมื่อเวียเหรอเมนไปเอาปลามากินน้ำเขาดูดน้องเดะไปบ่ไปแล้วอยู่เพื่อนน้ำเจ้าขาดจอดโดยอด้อ่ะได้จบคลิปเลยทุกคสบายดี สบายดีน้ำคกไปนะโข่อยสบุญชื่อมาห้กินก่อนเลยเนาะเลยเขากินน้ำเนยฉบุญเขากินน้ำเนยสลากสิเขาจบคลิปฟินท่านี้พ่อมี่นอองเขากล่าวเข้ามาสบายดี